โรงเรียนกำแพงแสนวิทยาตั้งอยู่ที่อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม มีนักเรียนประมาณ 2,200 คนค่ะ และเป็นโรงเรียน 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ซึ่งบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการธีระวรรณกิจศิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนกำแพงแสนวิทยาค่ะ ตัวโครงการของโรงเรียนของเราที่ได้จัดทำนะคะ ชื่อว่าโครงการ Zero Waste ค่ะ ให้นักเรียนฝากขวดตามสี แล้วก็เปลี่ยนจากขยะแล้วก็ขวดน้ำเนี่ยมาสร้างรายได้ให้กับนักเรียนค่ะ แล้วทีนี้ทางโรงเรียนเนี่ยได้เห็นผลิตภัณฑ์นะคะที่ทำจากเสื้อรีไซเคิลค่ะนะคะ ก็เลยตอบโจทย์กับโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะโรงเรียนกำแพงแสนวิทยานะคะมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของความยั่งยืนเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องความยั่งยืนเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างมากในการรักษาสิ่งแวดล้อมเราไม่ได้เปลี่ยนภายใน1ปีหรือ2ปีโรงเรียนของเราเนี่ยเลยตระหนักถึงความยั่งยืนเพราะว่าเรามีนักเรียนกว่า 2,200 คนนะคะเราก็อยากปลูกฝังเรื่องการรักสิ่งแวดล้อมการช่วยรักษาโลกของเราเพื่อว่าพอเขาโตขึ้นต่อไปเขาเนี่ยแหละค่ะจะเป็นคนที่ทำให้สิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยดีขึ้นแล้วก็เป็นความยั่งยืนที่จะสืบต่อไปในอนาคตค่ะ โรงเรียนกำแพงแสนวิทยานะคะก็ใช้บริการร้านเสื้อ PMK นะคะมามากกว่า 5 ปีค่ะเพราะเราได้เล็งเห็นถึงคุณภาพของเสื้อการตัดเย็บแล้วก็เนื้อผ้าต่างๆแล้วยิ่งด้วยท่านผู้บริหารนะคะได้มีโอกาสไปเลือกดูเนื้อผ้ายิ่งเห็นที่เป็นเสื้อรักโลกหรือว่าเสื้อที่ทำจากขวดรีไซเคิลนะคะก็ยิ่งมีความสนใจก็เลยเลือกซื้อเลือกใช้มาจนถึงปัจจุบันค่ะ ค่ะความรู้สึกนะคะหลังจากใส่เสื้อตัวนี้นะคะก็อย่างที่บอกค่ะโรงเรียนกำแพงแสนวิทยานะคะมีเสื้อหลากหลายรุ่นที่อุดหนุนกับทาง PMK ก็จะเห็นได้ว่าเสื้อรีไซเคิลตัวนี้นะคะก็เป็นเสื้อที่ใส่สบายค่ะผ้านุ่มแล้วก็มีความยืดหยุ่นได้ดีระบายอากาศได้ดีเหมาะกับเมืองไทยมากๆค่ะ ค่ะอยากฝากถึงทุกๆคนนะคะเพราะว่าโลกของเรานะคะต้องการการดูแลรักษาแล้วก็สิ่งแวดล้อมให้น่าอยู่ดังนั้นนะคะใครที่เห็นผลิตภัณฑ์หรือรู้จักผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนเรื่องการรักโลกอย่างเช่นเสื้อตัวนี้นะคะผลิตจากขวดรีไซเคิล20 ขวดเลยค่ะเราก็จะช่วยลดขยะพลาสติกเพื่อให้โลกของเราน่าอยู่ต่อไปค่ะ
ขอขอบคุณ โรงเรียนกำแพงแสนวิทยา ที่ใส่ใจรักษ์โลก และร่วมดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น เราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในก้าวเล็ก ๆ ที่ยิ่งใหญ่นี้ไปพร้อมกัน แค่เปลี่ยนเสื้อก็เปลี่ยนโลกได้